สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ขบวนรถด่วนดีเซลรางที่เจ็ดหนึ่งนะครับ ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางอุบลราชธานี เข้าเทียบชานชาลาที่หนึ่งนะครับ ขบวนนี้นะครับใช้รถดีเซลราง THN สามคันแล้วก็รถปรับอากาศ เอ ที อาร์ หนึ่งคันนะฮะอันนี้เป็นรถปรับอากาศนะครับ ออกจากกรุงเทพอภิวัฒน์เวลา สิบโมงสามสิบห้านาทีนะฮะ สามารถที่จะเดินทางไปเส้นทางสายภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ปลายทางอุบลราชธานีนะครับ ค่าตั๋วโดยสารเนี่ยจะเป็น เรทของ รถชั้นสามบวกค่าธรรมเนียมรถด่วน แล้วก็สำหรับรถปรับอากาศเนี่ยก็จะมีค่าธรรมเนียมรถด่วนและก็ค่าธรรมเนียมปรับอากาศนะ ขบวนนี้เนี่ยนะครับก็ จะหยุด รับส่งผู้โดยสารนะฮะบางสถานีนะครับเฉพาะสถานีใหญ่ๆนะฮะ สถานีอำเภอแล้วก็สถานีจังหวัด นะ รวมถึงสถานีชุมทางนะฮะ ความเร็วสูงสุดในการให้บริการสำหรับขบวนรถนี้นะฮะก็คือหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ เป็นรถดีเซลรางที่เราซื้อมาจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะ ดีเซลราง เรียกว่าดีเซลราง THN หรือว่า ดีเซลราง โตเกียวนั่นแหละนะฮะ ยิงโตเกียวนี่เราซื้อมาหลายรุ่นนะฮะ ถ้าเป็นถ้าเราเรียกกันว่าดีเซลรางโตเกียวจริงๆก็จะเป็นรุ่นของแม่กลองนะฮะอันนี้ก็จะเป็นรุ่นถัดๆมานะฮะ ที่เราสั่งซื้อเข้ามาแล้วก็เอามาใช้เป็นเกรด รถด่วน นะฮะ ระบบ เขาเรียกระบบรองรับน้ำหนักนะฮะเป็นระบบแอร์สปริงนะฮะเพราะฉะนั้นการเดินทางด้วยขบวนรถประเภทนี้นะฮะก็จะค่อนข้างจะสะดวกสบายกว่ารถรุ่นเก่านะฮะ มีด้วยกันทั้งหมดสองรุ่นนะฮะก็เรียกว่า THN เนี่ย ก็จะเป็นรถที่มีหมายเลขขึ้นต้นด้วยหนึ่งหนึ่งนะฮะส่วนหนึ่งสองเนี่ยก็จะเป็นรถที่เรียกกันว่า NKF หรือว่า รถ รถที่ขึ้นต้นด้วยหนึ่งหนึ่งจะเป็นรถ THN นะฮะส่วนหนึ่งสองนี่ก็จะเป็น รถ เอ ที อาร์ อ่าโทษฮะ NKF นะฮะ เอ ที อาร์ จะเป็นรถปรับอากาศ สังเกตนะฮะก็คือรุ่นหนึ่งหนึ่งเนี่ยจะเรียกว่า THN นะครับหรือว่า T เนี่ยก็ย่อมาจากโตเกียวนะครับ โตเกียวฮิตาชินิปปอนนะฮะที่เรียกว่า THN เนี่ยโตเกียวนะครับแล้วก็ H ก็ฮิตาชินะครับ แล้วก็ N ก็คือนิปปอนนะส่วน NKF เนี่ยนะฮะขึ้นต้นเนี่ยจะขึ้นต้นด้วยคำว่านิปปอนก่อนนะฮะ นะฮะจะขึ้นต้นด้วยคำว่านิปปอนก่อนสำหรับสองรุ่นนี้นะครับก็จะหน้าตาเหมือนกันแบบนี้เลยนะครับ นะฮะข้อแตกต่างมีเล็กน้อยนะฮะก็จะเป็นเรื่องของที่นั่งนะครับแต่ว่าตอนนี้การรถไฟก็ปรับปรุงแล้วนะครับ แต่ก่อนรุ่นหนึ่งสองนี่จะเป็นเบาะพลาสติกนะครับ และการรถไฟก็มาปรับปรุงเป็นเป็นเบาะแบบ เนี่ยนะฮะอันนี้คันแรกเนี่ยนะจะเป็น NKF นะฮะเรามาดูข้างในว่า แต่ก่อนที่จะเป็น แบบรุ่นเก่านะฮะก็คือ เป็นเบาะพลาสติกแต่ว่าการรถไฟปรับปรุงหมดใหม่หมดแล้วนะฮะ เป็นเหลือเป็นบางคันนะที่ยังเป็นเบาะพลาสติกอยู่นะอันนี้เป็นเบาะ เบาะแบบ นุ่มสบายนั่งสบายนะ นะทีนี้เราจะแยกกันเรื่องของเบาะไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนนี้การรถไฟก็ปรับปรุง เบาะพลาสติกนะฮะเป็น เป็นเบาะแบบนี้นะฮะก็จะแยกกันเรื่องของประเภทที่นั่งก็ลำบากแล้วตอนนี้นะแยกตรงเลขรถแล้วกันนะฮะ รุ่นหนึ่งหนึ่งเนี่ยจะเข้ามาปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ถัดมาสองปีรุ่นหนึ่งสองนะฮะสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะฮะ ก็บวกลบตัวเลขเอาว่าตอนนี้รถรุ่นนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะฮะ แต่ยังใช้ความเร็วได้สูงสุดหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง เหมือนเดิมนะครับก็จะไวกว่ารถ อาร์ เอช เอ็น ที่โคราชนะฮะ อาร์ เอช เอ็น ที่โคราชใช้ความเร็วเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงจะเป็นรถท้องถิ่นนะฮะ วิ่งจอดทุกสถานีอันนี้เป็นรถด่วนนะครับ รถ THN NKF เนี่ยจะใช้ในประเภทรถด่วนแล้วก็รถชานเมือง นะครับเป็นรถด่วนและรถชานเมืองโอเคนะฮะที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับขบวนรถด่วนดีเซลรางที่เจ็ดสิบเอ็ดต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางอุบลราชธานีวันนี้นำมาฝากเพื่อนๆให้ได้รับชมกันนะครับสวัสดีครับ